หลวงปู่เมฆเกจิชื่อดังที่สังขารไม่เน่าไม่เปื่อยแห่งวัดลำกระดาน โดยบารมีของหลวงปู่เมื่อครั้งยังมีชีวิต ท่านจะคอยรักษาช่วยเหลือชาวบ้านให้หายป่วย และยังปัดเป่าป้องกันพิษจากสัตว์ร้ายจนได้รับฉายาเทพเจ้าผู้สยบงูแห่งลำกระดานค่ะ
พี่สิทธิ์สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
พี่สิทธิ์คะเห็นบอกว่าตรงนี้มีความสำคัญมากเราเริ่มตั้งแต่จุดแรกเลยดีกว่าว่าตรงนี้ที่เรายืนอยู่นี่คืออะไรบ้างคะ
ก็บริเวณนี้ก็จะเป็นด้านหน้าวิหารมณฑปของหลวงปู่นะครับก็คือด้านหน้านี้จะเป็นสถานที่ที่เราจะให้ญาติโยมที่มากราบไหว้หลวงปู่ได้จุดธูป
ค่ะ ค่ะ
เพื่อจะบูชาหลวงปู่ก็คือเราจะให้จุดด้านล่างนี้
ค่ะ ค่ะ
ครับเมื่อเราจุดธูปเสร็จแล้วตอนนี้ก็มีป้ายคาถาบูชานะครับวิธีการบูชาหลวงปู่นะครับก็จะมีการจุดธูปกัน2ครั้ง
ค่ะ
ก็คือครั้งแรกจะจุด5ดอกเพื่อที่จะบูชาหลวงปู่
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็หลังจากบูชาเสร็จก็เราจะจุดธูปอีก9ดอก9ดอกนี้เพื่อเป็นการขอพรหลวงปู่ขอพรขอโชคลาภอะไรเงี้ยครับผม
อ๋อ ค่ะ
ครับผม
ตรงหน้านี้ก็คือญาติโยมที่มาทุกคนก็จะต้องมาทำแบบนี้ก่อนที่จะเดินเข้าไปภายในมณฑป
ใช่ใช่ครับผม ครับผม
เดี๋ยวให้พี่สิทธิ์พาเดินเข้าไปภายในมณฑปเพราะว่าเรื่องราวของหลวงปู่ที่พี่สิทธิ์ได้รับรู้มาเดี๋ยวพี่สิทธิ์จะเล่าให้ฟังข้างในค่ะเข้าไปดูข้างในกันคุณผู้ชม
ครับ
จริงเข้ามาถึงข้างในตรงเข้าไปตรงนี้เลยใช่ไหมคะพี่สิทธิ์
ครับ ใช่ครับผมเดินเข้ามานี่
ตรงนี้เนี่ยสร้างประมาณกี่ปีแล้วคะพี่สิทธิ์คะ
อ๋อตอนนี้เริ่มสร้างจริงๆตั้งแต่หลวงปู่เสียก็คือปี 2534 แล้วเริ่มวางรากฐานก่อสร้างมาก็สร้างมาเรื่อยๆเรื่อยๆ
ค่ะ ค่ะ อ๋อ
จนมาสำเร็จก็ช่วงประมาณ 2549 เพราะว่าหลวงปู่ท่านก่อนมรณภาพท่านสั่งว่ามณฑปที่จะบรรจุสังขารท่านไม่ให้ใช้เงินของวัดเด็ดขาด
ค่ะ ค่ะ อ๋อ
ครับผมก็เลยท่านหลวงพ่อพระอาจารย์ศักดิ์สิทธิ์ท่านก็เลยต้องหาเงินเองคือจะไม่ใช้เงินของวัดก็คือเงินจากญาติโยมมาทำบุญลูกศิษย์ลูกหาที่ศรัทธาหลวงปู่ท่านจะสร้างมณฑปเพื่อจะบรรจุสังขารก็จะมาทำบุญอะไรเงี้ยก็รวบรวมทีละนิดละหน่อยก็ใช้เวลานานอยู่
ค่ะ ค่ะ อืม
ก็คือเราจะไม่ใช้เงินของวัดเลยสักบาท
ค่ะ อืม เรามาถึงตรงที่เป็นโลงแก้วอันนี้เดี๋ยวให้พี่สิทธิ์เล่าให้ฟังนิดนึงว่าอันนี้เป็นโลงแก้วที่บรรจุร่างของหลวงปู่ค่ะ
ใช่ครับนี่เป็นหีบแก้วที่บรรจุสรีระสังขารของหลวงปู่นะครับสังเกตดู ท่านจะเหมือนคนนอน
ค่ะ
ถึงท่านจะเสียชีวิตไปแล้วเนื้อหนังของท่านก็ยังเป็นสีเนื้อ
ค่ะ
จะไม่กลับมาดำหรือผุเป็นขมวดเหมือนกับสิ่งที่เป็นของเน่าเปื่อย
ค่ะ ค่ะ
ท่านจะเหมือนคนนอนหลับคือจะแห้งติดไปกับเนื้อหนังท่านจะแห้งติดไปกับกระดูก
ค่ะ
ครับผมถ้าเกิดเรามองดีๆนะท่าน ผิวท่านจะขาวเหมือนกับสีเนื้อหนังคนธรรมดาทั่วไปนะครับ
ค่ะ ซึ่งนี่ก็คือไม่ได้ฉีดยา
ไม่ได้ฉีดยาครับผม
ร่างของหลวงปู่ไม่ได้ฉีดยาตามที่ท่านได้สั่งไว้ก่อนที่ท่านจะละสังขารในสมัยนั้นนะคะคุณผู้ชมก็คือย้อนกลับไปปี
ครับผม
2534 เวลาคนที่มาขอพรพี่สิส่วนใหญ่จะมาขอพรเรื่องอะไรคะ
คนที่จะมาขอพรหลวงปู่ก็จะมีหลากหลายครับผมจะเป็นขอพรด้าน
ค่ะ
โชคลาภหน้าที่การงาน
ค่ะ ค่ะ
หรือไม่ก็บางคนก็มีประสบปัญหาต่างๆไม่ว่าจะเป็นปัญหาการงานปัญหาเรื่องครอบครัวก็จะมาขอพรให้หลวงปู่ช่วย
ค่ะ ค่ะ อืม
ครับผมแล้วก็บางคนก็ส่วนมากก็เป็นหนุ่มๆย่านนี้ก็คืออายุครบเกณฑ์ทหารก็จะมาขอพรหลวงปู่ขอให้ไม่โดนทหารคือไม่อยากโดน
ค่ะ อื ม
ครับผมก็มาขอพรของหลวงปู่
ค่ะ
ส่วนมากก็จะประสบความสำเร็จก็คือจะไม่โดน
ค่ะ ค่ะ เห็นบอกเรื่องราวของหลวงปู่คือไม่ได้แต่ท่านละสรีระสังขารไปแล้วคือละสังขารไปแล้วแต่ว่าตอนสมัยที่ท่านยังมีชีวิตอยู่ก็มีเรื่องราวอภินิหารมากมายเลยใช่ไหมพี่สิทธิ์
คือเป็นคนเก่าคนแก่เขาก็เล่าผ่านมาอีกทีหนึ่ง
ค่ะ
แต่สำหรับผมก็คือประสบกับตัวเอง
ค่ะ
ก็คือของหลวงปู่แต่ตอนนั้นหลวงปู่เสียไปแล้วตอนนั้นยังสมัยหนุ่มๆอยู่
ค่ะ
ก็คือได้เหรียญจากหลวงปู่มาแขวนคอเป็นเหรียญปี2531ด้านหน้าเป็นรูปหลวงปู่ด้านหลังเป็นหลวงพ่อพุทธชินราชตอนนั้นแขวนอยู่เหรียญเดียว
ค่ะ
ก็หนุ่มๆเนาะก็คึกคะนองไปเที่ยวก็ไปมีเรื่อง
ค่ะ อืม
กับคู่อริ เมากันอะไรปกติ ก็พอดีคู่อริเขาก็เป็น พวกกับทางกาดของร้าน
อืม
ของผับนั้นพอมีเรื่องเสร็จปุ๊บเขาก็เรียกพวกกาดมา ผมก็ใช้เรียกอะไรประแจขันล้อ
ค่ะ
ไปมีเรื่องก็คือฟาดเข้าไปพอฟาดเข้าเสร็จปุ๊บกาดเขาวิ่งมาเขาก็ปืน
อืม อืม
เป็นปืนที่จะเป็นแมกกาซีน
ค่ะ
คือเขายิงขึ้นฟ้าหนึ่งนัด
ค่ะ
ปั้ง แล้วผมพอฟาดผมปุ๊บผมฟาด คู่อริเสร็จปุ๊บเขาก็เอาปืนกระบอกนั้นเล็งครับเล็งมาที่หน้าผมก็คือกะยิงผมเลย
ค่ะ อืม
แล้วก็เหนี่ยวไกเหมือนกับขัดลำกล้องไม่ออก
ปืนขัดลำกล้อง
ใช่ปืนขัดลำกล้อง
อืม
ครับเขาก็มา เอากระสุนที่ขัดออก
ค่ะ
แล้วก็ยิงขึ้นฟ้าอีกหนึ่งนัด
ค่ะ
แล้วก็จะเล็งมาที่ผมอีกทีหนึ่ง
ค่ะ
ก็เหมือนเดิมขัดลำกล้องไม่ออก
ทั้งๆที่กระสุนก่อนหน้าเนี่ยที่ยิงขึ้นฟ้าก็คือยิงได้ปกติ
ใช่ ใช่นัดที่สองก็ยิงฟ้าปกติ
ส่วนตัวพี่สิทธิ์คิดว่าเป็นเพราะว่าเราแขวนเหรียญของหลวงปู่เมฆ
ใช่ใช่ครับผมแขวนพระองค์เดียวไม่เคยแขวนอะไรเลย
อืม
ครับผม
เห็นบอกว่าก็คือเรื่องราวของหลวงปู่คือมีเยอะมากคนแถวนี้คือเป็นที่รู้กันเรื่องลือกันมาก
ครับผม
อืม
ก็คือ ส่วนใหญ่จะเป็น เรื่องงู
ค่ะ
เกี่ยวกับพวกงูหรือสัตว์ที่เป็นอสรพิษ
ค่ะ
ก็คือ ใครที่บูชาหลวงปู่นึกถึงหลวงปู่หรือว่ามีประหลัดขิกหลวงปู่ติดตัวอยู่งูไม่กล้าเข้าใกล้เมื่อสมัยก่อนเด็กๆกับพวกเณรพวกพระก็เคยเล่นกันอยู่เขาทำประหลัดให้หลวงปู่
ค่ะ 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 ค่ะ
แต่หลวงปู่ยังไม่ได้เสกมีงูเห่ามาเขาเอาประหลัดผูกที่ปลายไม้
ค่ะ อืม
แล้วก็ยื่นไปที่งู
อืม
จากงูที่งูเห่าเรียกอะไรนะแผ่แม่เบี้ย
อาเบียอืม
ใช่ พอเจอประหลัดแจกไปปุ๊บงูค่อยๆหมอบลงกับพื้นราบเหมือนกับไม่มีเรี่ยวแรง
อืม
เหมือนกับหมดอ่อนแรงไปเลยแต่ไม่ตาย
อืม
ก็คือจะได้ผลเรื่องนี้มาก
ก็คือเป็นที่เรื่องลือกันแหละ
ใช่เรื่องลือมากเรื่องนี้เรื่องประหลัดเรื่องอะไรพวกนี้ครับผม
อืม และส่วนใหญ่เห็นหนูเห็น อันนี้อุ๊ยหนูขออนุญาตหยิบได้ไหม
ได้ครับผมได้ครับ
คืออะไรคะ
อันนี้เป็นยานัดครับผมยานัดจะเป็นที่ญาติโยมลูกศิษย์ลูกหาเอามาถวายหลวงปู่เพราะว่าสมัยหลวงปู่ท่านอยู่ท่านจะชอบนัดยานัดครับ
ค่ะ อันนี้คือเป็นสิ่งที่คนถ้ามาขอพรและสำเร็จ
ใช่มา ใช่ก็จะมาถวาย
ค่ะ
จะมาถวายเยอะมากครับที่เป็นกล่องๆพอดีช่วงนี้จะใกล้จะงานก็คือจะมีการเก็บทำความสะอาดก็เลยรื้อออกไปบ้าง
ค่ะ เห็นบอกว่าจะมีงานพิสิทธิ์คือปกติแล้วงานที่จะพูดถึงเนี่ยค่ะเป็นงานเกี่ยวกับอะไรคะ
งานนี้เป็นงานทำบุญครบรอบ
ค่ะ
วันมรณภาพของหลวงปู่
ค่ะ
ขึ้นจะจัดขึ้นทุกปี
ค่ะ
ก็คือปีนี้ก็จะตรงกับวันที่ 18 19 20 ธันวาคม
ค่ะ
ครับผมจะเป็นงานบวงสรวงบูชาคุณหลวงปู่ในวันคล้ายวันมรณภาพของท่านซึ่งท่านได้มรณภาพเมื่อวันที่ 15 ธันวาคม พ.ศ. 2534 ครับผมปีนี้ก็เป็นปีที่ 29ที่ท่านเสียแล้วก็ทำบุญมาให้ท่านทุกปีมาตลอดก็เลยถือโอกาสของ
อืม
การทำบุญวันครบรอบวันมรณภาพของท่านก็คือถือโอกาสหาเงินสมทบทุนเพื่อจะซื้อที่ดินขยายพื้นที่ของวัด
ก็เชิญชวนญาติโยมเนาะถ้าใครที่มีโอกาสหรือว่านับถือหลวงปู่ว่ามาได้ที่วัดลำกระดานแห่งนี้นะคะ
ครับผม ครับผม ครับผม
ไหนๆมาแล้วพี่สิทธิ์เดี๋ยวหนูจะขออนุญาตกราบไหว้หลวงปู่ขอพรเพื่อความเป็นสิริมงคลให้กับตัวเองแล้วก็ทีมงานรวมถึงคุณผู้ชมรายการลุยกองข่าว
ได้ครับ
เดี๋ยวให้พี่สิทธิ์แนะนำไปนะคะเดี๋ยวเราจะไปไหว้หลวงปู่ข้างหน้าก่อนแล้วเดี๋ยวเราจะมาเดินชมข้างในกันต่อค่ะ กราบนมัสการพระอาจารย์เจ้าค่ะถามถึงตำนานเจ้าค่ะ
จ้ะเจริญพรจ้ะ ตำนาน หลวงปู่เมฆเกิดเมื่อพ.ศ. 2449 เป็นลูกของคุณพ่อคอยคุณแม่บุญ อายุ 15ก็บรรพชาพออายุ20ก็อุปสมบทแต่จัดงานที่วังพญาไททีนี้หลวงปู่ท่านเป็นคนคงแต่เรียนแต่ไม่ยอมสอบไม่ว่าจะเป็นบาลีหรือเป็นนักธรรมท่านไม่ยอมสอบแต่ท่านแปลได้แล้วก็เป็นคนที่ชอบเรื่องวิปัสสนากับวิชาที่รักษาญาติโยมในระหว่างที่บ้านบวชพระท่านก็ไปทางธุดงค์ไปทางอยุธยาไปทางจนกระทั่งรักษาฉันจำไม่ได้ว่าหม่อมเจ้าอะไรหายก็เลยได้
เจ้าค่ะ
แต่งตั้งจากกระทรวงมหาดไทยเป็นแพทย์แผนไทย สามารถตั้งสถานพยาบาลได้แล้วก็ท่านก็อยู่ที่วัดนี้มาเรื่อยมาจนกระทั่งท่านเห็นว่าชาวบ้านแถวนี้เดือดร้อนคืองูเห่าเยอะงูจงอางงูอสรพิษมันเยอะกัดคนตายปีๆหลายคน ท่านก็ทำประหลัดขิก เดิมเริ่มต้นเลยใหม่ๆไม่ได้ทำเป็นประหลัด เอาไม้มาเจาะรูแล้วท่านก็อธิษฐานจิตแล้วก็แจกพอแจกไปปุ๊บ ท่านได้นิมิตจากครูบาอาจารย์รุ่นเก่าๆให้ทำเป็นหัวประหลัดหน่อย มันท่านก็มาทำเป็นหัวประหลัดแล้วก็เสกอธิษฐานจิตแล้วก็แจกไปก็เลยได้ฉายาว่าเทพเจ้า ผู้สยบงูแห่งบึงลำกระดาน
ชมลุยกองข่าวทาง True4U ช่อง 24 แล้วนะคะ อย่าลืมเข้ามากดดูรายการย้อนหลังของเราได้ทาง YouTube และอย่าลืมกด subscribe ด้วย คุณจะได้ชมรายการของเราก่อนใครพร้อมจะลุยทุกที่เลยจ้า